สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม IKissz นะครับ เรามาดูกันนะครับว่า Belt รูนะครับผมที่เขาเอาไว้ใส่เครื่องประดับเนี่ยนะครับ จะใส่ส่วนตรงนี้เนาะ ที่มันเป็นรูนะครับหาจากไหนนะ บางคนก็จะไปซื้อในอันนั้นนะครับผมในเว็บเนาะ ซึ่งผมก็ว่ามันแพงนะมัน3ไอออนเลยนะ เขาเอาไปหลอกขายกัน แต่จุดที่ซื้อได้นะครับก็คือพอนเทล่าเนาะด้านตรงกลางนะครับ แล้วก็มุมด้านขวาเนี่ยเนาะ เราเดินเข้าหลังนี้นะครับ แล้วก็ผู้ชายผมสีน้ำเงินม่วงเนี่ยนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ Belt รูเนาะราคาถ้าไม่มีพ่อค้าก็ 20,000นะครับ ถ้ามีพ่อค้าก็เหลือ 15,200 เซนนีนะครับผม สำหรับใครที่จะซื้อนะครับ มันจะมีน้ำหนักเยอะหน่อยเนาะแล้วก็เลเวลต้องการ 25 นะครับ แต่สามารถใส่การ์ดได้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ